เดือนตุลาคมนี้ราศีไหนจะมีโชคก้อนโต ส่วนราศีไหนมีดวงที่ต้องระวังอุบัติเหตุ และในเทศกาลกินเจปีนี้จะเสริมโชคชะตาทั้ง เก้า ด้านได้อย่างไร ติดตามกันเลยที่หมอช้างทีวี อี พี ยี่สิบเอ็ด ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับหมอช้างทีวีนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะครับ เพราะว่า อี พี ที่ผ่านมาครับเราทำลายสถิติเลยนะครับในทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook YouTube นะครับหรือว่าทาง ไอ จี ที วี นะครับยอดวิวรวมกันทั้งหมดเนี่ยเกิน สองล้านห้าแสนวิวเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและอย่าลืมนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องของคำพยากรณ์ที่เรามาอัปเดตกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับย้ำเลยนะครับว่าต้องกดติดตามกด Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับกดทุกอย่างที่มีอยู่ให้หมดเลยนะครับจะได้มาอัปเดตดวงกันเป็นประจำอย่างนี้ทุกๆเดือนเลยครับและในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เป็นเดือนที่เราจะมาตรวจเช็คดวงกันนะครับในทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะครับและราศีที่ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับในเดือนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจกันแล้วนะครับเราจะมีเคล็ดลับในเรื่องของการกินเจหรือแม้กระทั่งการกินเจเก้าวันเนี่ยจะเสริมดวงเสริมโชคให้กับเราทั้งเก้าด้านอย่างไรนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายๆของ อี พี เนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่กลุ่มราศีแรกมาบอกข่าวดีกันก่อนนะครับนั่นก็คือกลุ่มราศีที่จะการงานดีค้าขายคึกคักนะครับ กลุ่มราศีนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นเยอะมากนะครับก็จะมีสามราศีด้วยกันครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ราศีเมถุนและราศีธนูนะครับทั้งสามราศีนี้เนี่ยถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของธุรกิจหรือว่าการค้าขายด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั้นนะครับข่าวดีอย่างแรกก็คือว่าคุณเป็นราศีที่ความวุ่นวายต่างๆเนี่ยบางคนเจอเรื่องวุ่นเจออุปสรรคปัญหาเจออะไรที่มันเหมือนโชคชะตาเล่นตลกนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยดวงดาวแห่งความวุ่นวายลดน้อยลงนะครับแถมยังส่งผลอาจจะมีคนชักชวนทาบทามนะครับเรียกว่าให้คุณไปทำงานที่ใหม่หรือว่าอาจจะมีตำแหน่งใหม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ไม่ควรจะปฏิเสธนะครับถ้าหากคุณสามารถจัดสรรตารางเวลาอะไรต่างๆได้อย่างลงตัวเนี่ยราศีสิงห์ก็จะเป็นราศีที่มีความก้าวหน้าที่ดีนะครับในเรื่องของงานที่เข้ามาคิดอะไรตั้งใจอะไรอยากจะทำจะได้ลงมือทำงานใหม่ที่มีความท้าทายมากยิ่งขึ้นก็จะมีโอกาสเข้ามาในช่วงนี้และราศีสิงห์เนี่ยนะครับยังเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องอื่นด้วยนะครับทั้งในเรื่องของความรักนะอาจจะเริ่มมีบรรยากาศของความรักเนี่ยเตรียมรับลมหนาวที่จะเข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยครับ ส่วนอีกสองราศีนั้นนะครับสองราศีนี้มาคู่กันตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนและราศีธนูนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นก็เพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยได้ออกไปแล้วนะครับแต่บางคนเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าฟาดงวงฟาดงานนะครับหรือว่าดวงดาวถีบแรงไปหน่อยนะครับในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอุปสรรคปัญหามีเรื่องปวดหัวกันเยอะมากนะครับบางคนบอกอาจารย์พระราหูออกวันที่สิบแล้วทำไมวันที่สิบเอ็ดกันยาไม่เห็นดวงดีขึ้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆนะครับเพราะต้องใช้เวลาซึ่งก็มั่นใจว่าพอเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาแล้วเนี่ยนะครับกระแสความแรงของดวงดาวที่ถีบออกไปเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงนะครับทำให้ทั้งราศีเมถุนเองนะครับก็จะเป็นราศีที่เหมือนกับได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบมากยิ่งขึ้นนะครับจังหวะเรื่องของการลงทุนหรือว่าการขยับขยายอะไรที่มันเคยมีอุปสรรคมีความติดขัดเนี่ยจะลดน้อยลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับหรือแม้กระทั่งราศีธนูนั้นนะครับก็จะเป็นราศีที่เหมือนกับมีตัวช่วยเข้ามามากขึ้นดวงดาวการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความก้าวหน้านะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นทั้งสองราศีนี้ถ้าคิดและตั้งใจอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะเริ่มงานหรือว่าทำการค้าอะไรใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับกิจการค้าของคุณนั้นจะคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะครับในช่วงเดือนตุลานี้ครับและอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มราศีที่เรียกว่า งานวุ่นและมีแต่เรื่องเครียดเข้ามา นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรและก็ราศีเมษนั่นเองนะครับสองราศีนี้เนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจไปนะครับเพราะว่าในเดือนตุลาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ดวงดาวมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั้นนะครับก็ต้องฝากเตือนว่าคุณเป็นราศีที่อาจจะทำอะไรหรือว่าเริ่มอะไรไว้หลายอย่างก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนตุลาเนี่ยเหมือนกับต้องรีบส่งงานต้องมีกำหนดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าคนนู้นคนนี้เนี่ยก็จะมาเร่งงานจากคุณนะครับก็ทำให้ ราศีมังกรนั้นนะครับเป็นราศีที่มีแต่เรื่องวุ่นๆหลายอย่างเข้ามาหรืองานบางเรื่องนะครับที่คุณคิดว่ามันดีแน่นอนสำเร็จแน่นอนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกล็อกในนาทีสุดท้ายนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยต้องเตรียมแผนสำรองเผื่อไว้นะครับยามฉุกเฉินหรือว่ามันพร้อมที่จะมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ในทางที่มันไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่มีข้อยกเว้นนะครับก็คือราศีมังกรบางคนที่ในช่วงเดือนตุลานี้ปรากฏว่าโอ้โหเป็นเดือนที่เดินทางเยอะมากครับมีคิวเดินทางไปนู่นไปนี่ไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับการเดินทางเนี่ยนะครับหรือว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้นะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยลดความแรงครับของดวงดาวแห่งความวุ่นวายที่จะเข้ามาในเดือนตุลานี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไปในตัวนะครับส่วนอีกหนึ่งราศีก็คือราศีเมษนะครับราศีเมษนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีเรื่องเครียดในการทำงานสูงนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนตุลานี้นะครับเป็นเดือนที่ ดวงดาวประจำราศีของคุณเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะครับอาจจะส่งผลทำให้เหมือนกับตัวเราเนี่ยอ่อนกำลังเหมือนภูมิต้านทานลดน้อยลงนะครับมันก็จะทำให้เหมือนศัตรูข้าศึกทั้งหลายเนี่ยนะครับจะเริ่มมาแผงฤทธิ์กับเรามากขึ้นนะครับนั้นราศีเมษเนี่ยบางทีจะได้ยินสิ่งที่ทำให้เกิดอาการท้อหมดกำลังใจคำพูดในเชิงของการเสียดสีประชดประชันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องเขาเรียกว่าเลือกฟังแล้วก็อย่าเอาไปคิดทุกเรื่องนะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำให้มีแต่เรื่องปวดหัวหรือว่าเรื่องเครียดๆตามมานะครับและที่สำคัญราศีเมษหลายคนเนี่ยอาจจะท้อถึงขั้นอยากจะเปลี่ยนงานอันนี้ต้องใจเย็นนะครับบางทีดวงของคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานนะครับบางทีย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายถ้ามีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดและลดความแรงได้แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับใครที่เกิดราศีเมษก็อาจจะต้องอาศัยเรื่องของการจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งด้วยตัวเราเองนะครับเคลียร์ของซะหน่อยนะครับสลับฝั่งซะหน่อยนะครับหรือว่าอะไรที่เหมือนกับสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้กับการทำงานของเรานะครับถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะช่วยลดความแรงของดวงดาวในเดือนนี้ไปได้ครับแล้วมาถึงดวงในเรื่องของความรักนะครับในเดือนตุลาคมนี้กันบ้างนะครับ คนแรกเลยนะครับต้องบอกว่าราศีที่ต้องเตือนในเรื่องของความรักนะครับดวงในเรื่องความรักจะมีปัญหานะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลและก็ราศีกุมนะครับสองราศีนี้นะครับเป็นราศีที่อาจจะต้องย้ำเตือนหน่อยนะครับเพราะว่าจังหวะดวงในเรื่องของความรักเนี่ยอยู่ในช่วงที่เปราะบางนะครับอย่างราศีตุลนั้นนะครับบางทีเนี่ยปัญหาไม่ได้มีอะไรหรอกครับแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะครับการติดต่อกันเวลาที่มีให้กันน้อยลงนะครับก็ต้องใจเย็นและต้องบอกชาวราศีตุลว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นผลในระยะสั้นๆนะครับไม่ได้แรงมากนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยพ้นจากเดือนนี้ไปหรือบางทีช่วงปลายปลายเดือนตุลาแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นได้ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเหมือนชีวิตมีฟางเส้นสุดท้ายที่ยึดเหนี่ยวกันไว้อยู่นะครับก็ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเยอะมากนะครับจริงไม่ใช่เรื่องความรักเดียวนะราศีตุลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องงานด้วยนะครับหรือถ้าช่วงนี้จะให้ดีนะครับมีโอกาสในการเปลี่ยนบรรยากาศบางคนอาจจะลาพักร้อนเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าอาจจะไปเที่ยวกับแฟนบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ทั้งเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องของงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าตามหลักของดวงแล้วเนี่ยพอดวงดาวมันแรงๆนะครับก็เรียกว่าอย่าอยู่อย่างเดิมอย่าอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆนะครับไปเติมพลังใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้ก็จะช่วยราศีตุลได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีกุมที่เราเตือนกันในเรื่องของความรักเนี่ยต้องย้ำว่าราศีกุมเนี่ยจริงๆไม่ได้น่าห่วงมากหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นราศีที่เรื่องอื่นๆดีนะครับจริงๆเรื่องงานก็ยังพอโอเคนะครับเรื่องการเงินก็ยังมีลุ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่เหมือนกับมันเบื่อเบื่ออยากๆนะครับคือบางที เขาเรียกว่าการสื่อสารไม่ตรงกันบ้างนะครับหรือบางทีวันนี้เราอยากไปเที่ยวแฟนอยากอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับมันเหมือนไม่ค่อยลงล็อกกันเท่าไหร่นะครับนั้นราศีกุมก็ต้องระมัดระวังนะครับมันเป็นเรื่องของความเบื่อหน่ายนะครับแต่เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนะครับแต่บางครั้งเนี่ยกังวลแค่ว่าถ้าหากคุณมีประเด็นเรื่องเครียดเรื่องอะไรเรื่องของความรักเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลกระเทือนมาถึงเรื่องของงานก็ได้เพราะว่าตอนนี้ราศีกุมก็น่าจะเริ่มคลี่คลายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของงานแล้วนะครับก็ขอให้คุณใจเย็นค่อยคุยกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากคุยกันดีๆนะครับก็อาจจะช่วยทำให้ในเรื่องของความรักและเรื่องของงานเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมและก็ดีไปพร้อมๆกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาถึงข่าวดีกันบ้างดีกว่านะครับราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับราศีกันย์เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากที่สุดเลยนะครับในสิบสองราศีนะครับต้องย้ำนะครับว่าถ้าคุณยังเป็นโสดอยู่นะครับจะเหมาะมากครับเพราะดวงดาวแบบนี้เนี่ยส่งเสริมโชคในเรื่องของความรักการสละโสดนะครับบางทีอยู่เฉยๆอาจจะมีคนติดต่อมาอ่านะครับก็อยู่ที่เรานะครับคือไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องสละโสดนะครับถ้าเราพร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเราไม่พร้อมก็ปฏิเสธเดี๋ยวรอจังหวะดวงดาวในเดือนอื่นๆก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนในคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็ต้องใช้ดวงดาวในทางที่ดีนะครับเพราะว่าดวงดาวแห่งความมีเสน่ห์เนี่ยถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาในเรื่องมือที่สามเข้ามาหรือถ้าช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสไปฮันนีมูนไปเปลี่ยนบรรยากาศไปสวีทหวานโรแมนติกกับแฟนสองต่อสองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแถมราศีกันเนี่ยยังเป็นราศีที่มีโชคในเรื่องของการเงินนะครับก็คือดวงดาวการเงินก็ดีขึ้นด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยงามอาหารเครื่องดื่มขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับก็ยังมีข่าวดีนะครับให้ราศีกันได้เริ่มต้นหรือว่าได้ลุยในเดือนนี้ได้ด้วยครับ และสำหรับราศีที่จะต้องเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุและก็สุขภาพในเดือนตุลาคมนี้มีผู้ที่เกิดในราศีกรกฎและราศีพฤษภครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับอาจจะต้องย้ำในเรื่องของการขับรถในเรื่องของการเดินทางหรือว่าดวงเรื่องของอุบัติเหตุนะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าในเดือนนี้นะครับจังหวะดวงดาวแรงๆเนี่ยเรียกว่าทำมุมนะครับถึงชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับอันดับแรกเลยนะครับคำแนะนำเลยคือควรจะเอารถเนี่ยไปเข้าศูนย์นะครับไปตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ดด้วยแล้วก็เป็นการป้องกันเพื่อความไม่ประมาทด้วยนะครับส่วนที่ต้องดูแลมากเป็นพิเศษก็คือระบบช่วงล่างหรือแม้กระทั่งเรื่องลมยางนะครับเพราะว่าจังหวะดวงเนี่ยจะมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับและที่สำคัญนั้นนะครับใครที่ต้องขับรถเดินทางนะครับไปยังสถานที่แปลกๆหรือว่ายามดึกดื่นค่ำคืนนะครับราศีกรกฎก็ต้องมีสติใช้ความรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะ เหมือนกับมีปัญหาอุบัติเหตุเฉียวชนนะครับหรือว่ารถไปเสียกลางทางอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ากรกฎเนี่ยในเดือนตุลานี้มันยังมีเรื่องวุ่นอื่นเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องงานนะครับหรือว่าความรับผิดชอบที่เยอะมีเรื่องเครียดๆหลายอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลแล้วก็มีสติให้มากนะครับยามเดินทางครับอีกหนึ่งราศีนั้นนะครับก็คือราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่เน้นย้ำและก็เตือนหลักนะครับในเรื่องของสุขภาพก่อนนะครับเพราะว่าในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่อย่างที่บอกคือพระราหูเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาในดวงของคุณนะครับเพิ่งย้ายมายังเรียกว่าประมาณเดือนเดียวเองนะครับก็อาจจะส่งผลในเรื่องของปัญหาความเครียดความท้อแท้หมดกำลังใจนะครับซึ่งพอจิตใจเราไม่ดีไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับ ปัญหาสุขภาพมันก็จะตามมาได้นะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีพฤษภนั้นนะครับสำคัญสุดเลยครับคือการสวดมนต์ไหว้พระนะครับดูแลจิตใจของเรานะครับแล้ววันที่ห้ามพลาดเลยคือควรจะหมั่นสวดมนต์ในวันพุธกลางคืนด้วยนะครับเพราะว่าพุธกลางคืนเนี่ยคือวันพระราหูนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเขาเรียกว่าให้พลังใจนะครับและให้ตัวเราเนี่ยนะครับเรียกว่ามีสติมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าข่าวดียังมีเข้ามาอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการเงินนะครับคุณเป็นราศีที่อาจจะมีโชคนะครับได้โชคลาภนะครับฝันแม่นหรือว่ามีอะไรแบบได้มาอย่างเซอร์ไพรส์นะครับมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับและสำหรับกลุ่มราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน และก็จะมีโชคก้อนโตเข้ามาในเดือนตุลาคมนี้ นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมีนและก็ราศีพิจิกนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนั้นนะครับเป็นราศีที่บางคนบอกว่าเอ๊ะจะมีเงินยังไงเพราะว่ารายจ่ายเยอะมากนะครับจริงๆรายจ่ายคุณเนี่ยเยอะมาตั้งแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็ยังคงมีเรื่องเสียตังค์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือว่าราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะครับใหม่ๆเข้ามาหลายทางนะครับนั้นเนี่ยถ้ามองในเชิงของการหมุนเงินนะครับคุณก็จะเป็นราศีที่จะสามารถหมุนเงินนะครับได้อย่างทันเวลานะครับนั้นใครที่เกิดในราศีมีนเนี่ยในเดือนนี้น่าจะมีความสบายใจนะครับในเรื่องของการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งราศีนั้นนะครับก็คือราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกนั้นเนี่ยยังเป็นราศีที่พระราหูเพิ่งเข้ามาต้องย้ำเตือนเรื่องนี้นะครับอย่าลืมอย่าประมาทนะครับเพราะพระราหูเนี่ยเป็นดวงดาวที่แรงแต่ความแรงในครั้งนี้เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่เริ่มจะส่งผลในเรื่องของโชคลาภให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะครับเป็นราศีที่มีโอกาสได้เงินก้อนโตนะครับหรือว่าได้โชคอย่างไม่คาดฝันนะครับหรือถ้าหากคุณกำลังรอเงินอะไรบางอย่างนะครับเช่นเงินส่วนแบ่งเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น นะครับหรือว่าเงินที่หายไปนานๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้รับกลับคืนเข้ามานะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าได้กลับมาไม่เท่าไหร่ครับได้มาแล้วต้องรีบนะครับในเรื่องของการไปบริจาคไปทำบุญนะครับเพราะว่าอย่างที่ย้ำว่าพระราหูเนี่ยแรงนะครับถ้าหากคุณได้มาปุ๊บก็เอาเงินไปเที่ยวหมดเก็บไว้ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทุกขลาภคือได้เงินมาแล้วจะไปมีเรื่องเดือดร้อนอย่างอื่นตามมานะครับนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ราศีพิจิกนั้นนะครับจะมีข่าวดีมีความคึกคักแล้วก็มีสิทธิ์ได้โชคก้อนโตเข้ามาในเดือนนี้ครับและในเดือนตุลาคมนี้นะครับมีอีกหนึ่งเทศกาลที่สำคัญครับนั่นก็คือเทศกาลกินเจนั่นเองครับถือว่าเป็นงานบุญใหญ่เลยนะครับและหลายคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะกินเจกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ในหลักของปฏิทินจีนเนี่ยนะครับเทศกาลกินเจนั้นนะครับจะเริ่มต้นนะครับในวันหนึ่งค่ำนะครับเดือนเก้าจนถึงเก้าค่ำเดือนเก้าครับซึ่งในปีนี้เนี่ยจะตรงกับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับก็บวกไปอีกเก้าวันนะครับแต่ว่าโดยแบบเขาเรียกว่าคนที่กินเจแบบเคร่งครัดจริงๆนะครับเขาก็จะนิยมเริ่มก่อนหนึ่งวันนะครับบ้านเราจะเรียกว่าเป็นการล้างท้องนะครับก็คือจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าความหมายหรือว่าหลักในการยึดถือในเทศกาลกินเจนั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยได้มีความเมตตานะครับก็คือการละเว้นในเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าการกินผักเฉยๆเนี่ยนะครับไม่ได้บุญนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นการควบคู่กันก็คือระหว่างคำว่าถือศีลและก็กินเจก็มีหลักการอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมนะครับก็คือไม่บริโภคเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงผักที่มันมีกลิ่นฉุนๆมากๆนะครับบวกกับจิตใจที่พร้อมจิตใจที่พร้อมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือตัวเราเนี่ยต้องยึดถือปฏิบัตินะครับในสิ่งที่ดีงามนะครับหรือก็เป็นเรื่องของการถือศีลนั่นเองนะครับจึงเป็นคำที่ควบคู่กันมาก็คือคำว่าถือศีลและก็กินเจถ้าหากเราสามารถทำได้แบบนี้เนี่ยนะครับทั้งถือศีลด้วยกินเจด้วยเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราได้อานิสงส์ผลบุญนะครับไปแบบเต็มๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากนะครับว่าสำหรับใครที่เรียกว่าเอ๊ะสงสัยมานานว่าตกลงแล้วกินเจเนี่ยจะได้บุญยังไงวันนี้ก็คงจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือว่าในเรื่องของการกินเจนะครับนอกจากจะได้บุญแล้วเนี่ยในหลักการนะครับของทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าการกินเจทั้งเก้าวันเนี่ยเป็นการบูชาดวงดาวทั้งเก้าดวงนะครับตามหลักของโหราศาสตร์จีนด้วยนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะครับที่เรากินเจไปเนี่ยจะเป็นการเสริมโชคชะตาในแต่ละเรื่องราวนะครับที่แตกต่างกันนะครับอย่างการกินเจในวันที่หนึ่งนั้นนะครับจะเป็นการเสริมโชคให้เรานั้นนะครับสามารถที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับในวันที่สองนั้นนะครับจะเป็นการเสริมโชคนะครับในเรื่องของสุขภาพให้กับตัวเรานะครับส่วนในวันที่สามนั้นนะครับจะเสริมโชคให้เราเนี่ยเป็นที่รักที่เมตตานะครับไปติดต่อขอความช่วยเหลือใครเนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับส่วนในวันที่สี่นั้นนะครับจะเสริมโชคในเรื่องของสติปัญญาหรือว่าใครที่อยู่ในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็จะมีโชคที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันที่ห้านั้นนะครับจะเสริมโชคในเรื่องของการสร้างความมั่นคงที่ดีให้กับชีวิตของเรานะครับส่วนวันที่หกนั้นนะครับจะเป็นการเสริมโชคในเรื่องของความก้าวหน้านะครับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการทำงานและในวันที่เจ็ดนั้นนะครับจะเสริมโชคในเรื่องของการมีชัยเหนือศัตรูคู่แข่งนะครับส่วนวันที่แปดนั้นนะครับก็คือจะเป็นการเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองโอ้หลายคนชอบวันนี้นะครับและในวันที่เก้านั้นนะครับก็คือจะเสริมโชคในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะครับและให้เราเนี่ยสำเร็จสมในทุกสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการเสริมโชคชะตาทั้งเก้าวันซึ่งเป็นอานิสงส์จากการกินเจและก็ดวงดาวทั้งเก้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกายพร้อมใจพร้อมนะครับเมื่อกินเจครบทั้งเก้าวันหรือว่าอาจจะนับวันล้างท้องไปด้วยเป็นสิบวันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเวลาเราไปอธิษฐานขอพรนั้นนะครับก็จะสำเร็จสมปรารถนาได้ง่ายนะครับดังนั้นหลายคนนะครับเมื่อกินเจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปขอพรตามวัดตามศาลเจ้านะครับเพื่อให้สิ่งที่เราตั้งใจและก็ปรารถนานะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความราบรื่นนั่นเองครับนอกจากการกินเจเนี่ยทำให้เราได้บุญได้อานิสงส์และก็เสริมโชคชะตาทั้งเก้าด้านแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญนะครับเราก็ต้องกินเจให้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะกังวลนะครับว่าเอ๊ะกินเจแล้วเนี่ยนะครับเราจะขาดสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนหรือเปล่านะครับเพราะบางคนคิดว่าพอไม่ได้ทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยจะไม่ได้รับแหล่งโปรตีนเข้ามานะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถกินเจนะครับแล้วก็ได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ได้นะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกบริโภคนะครับโปรตีนนะครับที่มาจากพืชก็ได้นะครับหรือว่าโปรตีนที่มาจากแหล่งต่างๆนะครับให้ครบทุกมื้อได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Multi Plant Protein เครื่องหมายการค้า Infinite โปรตีนจากพืชที่อร่อยครบได้คุณค่ามีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนเก้าชนิดตามที่ร่างกายต้องการและมีค่า พี ดี แคส หรือค่าโปรตีนสมบูรณ์เสริมด้วยไรซ์เซซามายเติมความแข็งแรงให้กับผิวมีเวลมูลช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย Multi Plant Protein หนึ่งซองให้พลังงานเพียงเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ให้โปรตีนสูงถึงสิบกรัมไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้สารทดแทนความหวานธรรมชาติจากสตีเวียปราศจากแลคโตสย่อยง่ายไม่ทำให้ท้องอืดรสชาติอร่อยต่างจากโปรตีนพืชทั่วไป ไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะสุขภาพดีไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลกาซี่ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือสามารถโทรเข้าไปที่ call center นะครับที่ Legacy Call Center ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือเข้าไปในทาง Facebook ก็ได้นะครับทาง Facebook Legacy Corp Official นะครับหรือถ้าเกิดจะแอดไลน์นะครับมี ไลน์ แอดนะครับเป็น ไลน์ แอด Legacy Chat นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือหมอช้างทีวี อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าใน อี พี หน้านะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับดวงดาวจะมีการเปลี่ยนใหญ่ส่งท้ายปีนะครับแต่แน่นอนครับจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับดวงหรือว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้กันครับ